ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูรบกวนก่อนนะคะ ให้กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ให้คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีคนดูทั้ง 5 ท่านค่ะ ใครเข้ามานะคะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ พูดคุยกับแม่ค้าได้นะคะ วันนี้เนาะมินก็จะมีเป็นโปรโมชั่นดีๆ ค่ะสำหรับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือจะเป็นทางร้านที่อยากจะรับสินค้าจากทางร้าน Two Sisters ไปขายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนนี้เนาะเดี๋ยวรอคุณลูกค้าเข้ามาก่อนเนาะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 9 ท่านค่ะ สวัสดีนะคะทางด้านหลังนี้ก็เป็นสินค้าจากทางร้าน Two Sisters นะคะ เรามีจำหน่ายมากมายหลายรายการอย่างที่หนูเน้นย้ำนะคะ จะเป็นผ้าขนหนู ผ้าปูที่นอนนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงแรมนะคะอุปกรณ์เครื่องนอนนะคะ ก็สามารถมาสั่งซื้อได้ค่ะจากทางร้าน Two Sisters นะคะ สวัสดีคนดูทั้ง 14 ท่านค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขอแจ้งโปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าใครที่อยากจะรับสินค้าจากทางร้าน Two Sisters ไปขาย เราจะมีโปรโมชั่นอยู่หลักๆอยู่3เซตนะคะอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นค่ะสำหรับเซตขนาดเล็กเนาะคุณลูกค้าตั้งแต่มียอดสั่งซื้อตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปค่ะ จนไปถึง 5,000 บาทค่ะ ลดกันไปเลยค่ะ 15% ค่ะ อันนี้คือลดทั้งร้านนะ สามารถรวมสินค้าได้ จะซื้อเป็นผ้าปูก็ได้ หรือจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้นะคะ ลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่มีเงินทุนไม่ถึง 5,000 บาทก็สามารถรับสินค้าจากทางร้าน Two Sisters นะคะ ไปขายได้เลยค่ะ อันนี้ได้กำไรชัวร์ๆนะและก็เป็นโปรโมชั่นเซ็ตกลางค่ะ โปรโมชั่นเซ็ตกลางนะคะ ตั้งแต่ลูกค้ามียอดสั่งซื้อ 5,001 บาท ไปจนถึง 15,000 บาทค่ะ ลดราคาไปเลยถึง 25% เลยค่ะ สวัสดีคนดูทาง 20 ท่านค่ะ ใครเข้ามาเนาะ วันนี้อยู่กับมิ้นนะคะ มิ้นจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะคะ ดีๆสำหรับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะคะ ได้โปรโมชั่นสุดคุ้มเลย แล้วก็โปรโมชั่นจัดใหญ่ค่ะ โปรโมชั่นนี้ว้าวมากๆสำหรับลูกค้านะคะ ที่มียอดสั่งซื้อตั้งแต่ 15,001 บาทขึ้นไปนะคะ ลดสูงสุดไปเลยถึง 35% ค่ะอันนี้คุ้มสุดๆ นอกจากลด 35% แล้วนะคะ ยังไม่พอค่ะ จัดส่งฟรีไปให้อีกค่ะ อันนี้คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีหน้าร้านสมมุติว่าเปิดร้านอยู่แล้วนะคะอยากจะรับสินค้าจากทางร้านเราไปขายเนี่ยได้ส่วนลดมากถึง 35% เอาไปขายต่อนะคะ ได้กำไรดีๆกำไรงามๆแบบกำไรแบบดีๆปังๆเลยนะคะ หรือใครที่แบบว่าดีลกับทางโรงแรมไว้อยู่แล้วเนาะอาจจะเป็นแบบว่าเซลล์นะคะ คือขายมารับมาแล้วก็ขายออกไปอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถติดต่อนะคะ สอบถามมาทางร้านเราก่อนได้นะคะ เพราะว่าคนที่ตัดสินใจจะลงทุนกับทางร้านเราเนี่ย เรามีตัว เขาเรียกว่า digital marketing support คุณลูกค้าอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือตัวแรกนะ เป็นแคตตาล็อกค่ะ แคตตาล็อกของสินค้านะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เป็นแผ่นพับแบบนี้ก็จะมีเป็นรูปภาพแล้วก็มีเป็นไซส์นะคะ อาจจะมีทั้งผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็จะเป็นทั้งผ้าปูที่นอนด้วยค่ะ สินค้ามากมายก็คือเราจะมาลงในแคตตาล็อกแบบนี้ คุณลูกค้าจะได้แบบนี้ไป 1 ชิ้นนะคะ เป็นแคตตาล็อกแบบนี้สามารถขอกับทางร้านได้เลยนะ ใครที่อยากเป็นตัวแทนนะคะ หรือว่าจะเอาไปขายต่อได้แบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นสมุดสีค่ะ สมุดสีแบบนี้ค่ะ สมุดสีนะก็จะมีเป็นสีนะคะสำหรับเอาไปเสนอราคาที่ตามโรงแรมทั่วไปเนาะเขาก็จะมีการย้อมสี หรือว่าใครที่มีหน้าร้านแบบอยู่แล้ว เราก็จะให้สมุดสีแบบนี้ไปเช่นเดียวกันเผื่อลูกค้าแบบอยากจะเปิดออเดอร์นะคะ ที่เป็นแบบสีย้อมนะคะ แบบนี้ได้เลย ได้ไปอย่างนี้หนึ่งเล่ม แล้วก็เป็นแบบว่าในส่วนของผ้าปูค่ะ ก็จะเป็นแฮงผ้าแบบนี้ค่ะ เป็นแฮงผ้ามี ตัวเนื้อผ้าปูให้ลูกค้าได้จับนะคะ ก็จะมีเป็นตั้งแต่ 180 เส้นนะคะ ไปจนถึง 300 เส้นนะคะสำหรับเนื้อผ้าของผ้าปูที่นอนแต่นี้เรียกว่าเป็นแฮงผ้านะคะแฮงผ้าปูขาว แล้วก็จะเป็นแบบผ้าปูสีแล้วก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ผ้าปูสีนะเป็นแฮงแบบนี้นะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาด้วยนะคะ ทั้ง 18 ท่านนะคะ ใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ คือเราจะมีพี่แอดมินนะคะ คอยตอบ ลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเลยสามารถทักนะคะ มาทาง inbox ที่เพจที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ใครที่ตัดสินใจนะคะ อยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของทางร้าน Two Sister ก็จะได้ไปครบเซตแบบนี้เลย คือ 1 แคตตาล็อกนะคะ 2 ก็ได้เป็นสมุดสีแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวอย่างผ้าปูแบบนี้นะคะ ครบเซตพร้อมขายได้เลยนะคะสำหรับตัวแทนนะคะ ที่อยากจะมาเป็นรับสินค้าจากทางร้านเราไปจำหน่าย ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเดือนนี้โปรโมชั่นคุ้มสุดๆ คือลดสูงสุดถึง 35% เลยพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ คุณลูกค้า แถม ซื้อครบ 15,000 บาทขึ้นไปนี่เราจัดส่งสินค้าให้ฟรีอีกด้วยนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะไลฟ์สดนี้เนาะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นแจ้งให้คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนไลฟ์ต่อไปนะคะ ช่วง 4 โมงเย็นนะคะ 4 โมงเย็นก็จะมาเจอกันนะคะ เป็นรอบผู้ประกอบการเช่นเคย แต่ว่าจะมีทริคเทคนิคดีๆ อะไรอย่างนี้มาฝากคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขอขึ้นไว้ให้คุณลูกค้าก่อนนะคะสามารถติดต่อมาได้ค่ะ ตามช่องทางด้านหน้าได้เลยนะคะ เป็นทางไลน์ก็ได้หรือว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เบอร์ค่ะ 061 ค่ะ 545 3892 ค่ะ โทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะสำหรับคนที่สนใจเนาะยังไงคลิปนี้นะคะมินต้องขอฝากไว้ด้วยว่าให้กดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะไลฟ์สดดีๆ โปรโมชั่นดีๆ ของทางร้าน Two Sister ค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดกระดิ่ง